กราบสวัสดี มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสมัยน้อยครับผม มื้อนี้สมัยน้อยสิพามาเบิ่งนี่ครับ มีเพื่อนหมู่ในหมู่บ้านเพิ่นว่านะครับ หม้องนี้เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ใหม่ครับ มันเป็นข้าวอิหยังบุ เพิ่นก็เลยมามามาบอกมาลองเบิ่งครับ นี่ครับ กับตอกใหม่ครับผม ไต้ติว จุดแรกที่สั่นนะครับ อยู่หนทางครับผม บ่มีวี่แววเลยครับ <coughs> บ่มีวี่แววเลย เอาติดตามหม้องที่สองครับ ที่สอง เสียงหนูเข้ามาเด้ครับ แต่ว่าหาบ่เห็นแหม มันเป็นแนวใดวะ <laughs> จัดไปแล้วครับ จัดไปแล้ว นี่ก็ออกมาไกลจากบ้านแล้วครับ พู้นบ้านพู้น ย่างขึ้นมาซาวๆเบิ่งครับ หม้องเราเคยมายิงนี่ล่ะ แต่ปีนี้เพิ่นได้ข้าวครับ นี่ ได้ข้าวครับ ซุปีมันสิเป็นป่าโน อันนี้ไร่นี่ก็สิเป็นป่าโน แต่ปีนี้เนี่ย มีแต่ตอข้าวครับผม เฮามาเบิ่งสระนี่ครับ ห่าเทียบหนูลงสระ สระนี่ประจำเลยครับ พี่น้อง ฟังเสียงหนูมันกัดกัน เสียงมันกัดกันอยู่ บ่ยอมเข้ามาตอดเลยครับ สรุปย่างไปอีกสองสระครับ ได้ตัวเดียวนี่แหละครับ แต่ว่าหม่องที่ที่แรกหนูมันหลายอยู่เดะ สั่นแคะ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 เข้าไป แล้วหนูแหม กัดกันบัดทีนี้ กัดกัน เสียงหนูน้อยคือยังมันถืกบ่วงนี่ล่ะ ฮ้องอีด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 บ่เซาเที่ยแต่บัดนี้ตัวใหญ่บัดทีนี้ ตัวใหญ่ฟูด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  คู่คือสิไปซอยอั่นลูกมันนี่แหม แฮ่งหา ป่าหญ้าคามันหนาโพด เลยบ่เห็น ก็เลยถอยทัพมาครับ ถอยทัพมา เอาคลิปนี้ก็ ขอจบไปส่ำนี้นะครับผม หนึ่งแต้ม ก็ถือ <laughs> ยังว่า <laughs> ไม่ฝ่าวครับผมสวัสดีครับ